อ่ะสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วบาส ซา่ตารีบันนะครับ ก็วันนี้ทำตามสัญญานะครับ ครบห้าสิบ ไลค์เมื่อไหร่ แจก mod แจก mod Counter Strike นะครับ ที่ผม ลงไปนะครับ ก็คลิปนี้ผมขอไม่รีวิวนะครับ เอาไปรีวิวกันเองนะครับ แบบว่าแบตจะหมดครับ ก็เลยรีวิวไม่ได้ ก็มาใช้เน็ตบ้านเขาถึงรีวิวไม่ได้ครับ ไม่มีที่ชาร์จครับ ก็เข้าไปหาที่คุณดาวน์โหลดมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ ลิงก์ไว้ให้ใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับ อ่า นี่นะครับ คุณก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ถ้าคุณดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เอาละครับ ให้คุณแตกไฟล์ตัวนี้มานะครับ อืม แตกไฟล์นี่ครับ แตกไฟล์ตัวนี้นะครับ นะครับ แตกไฟล์ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ พอคุณแตกไฟล์มาเสร็จนะครับ ก็ ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ อ๋อ อันนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ ผิด อ่า แตกไฟล์นะครับ พอคุณแตกไฟล์มาเสร็จนะครับ นี่นะครับ คุณจะได้สองตัวนี้นะครับ อ่า พอคุณได้สองตัวนี้นะครับ คุณก็กดย้ายมานะครับ อ่า ผมจะแตกไฟล์ดูนะครับ อ่า แล้วผมขอตัดคลิปตอนที่มันใกล้จะเสร็จนะครับ ตอนใกล้จะเสร็จนะครับ อ่า ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็ อ่า อ่าเฮ้ย อ๋อ อืม เราก็มาต่อกันเลยนะครับ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตัดคลิปไปอีกรอบ อ่า เอาละครับ มาต่อกันเลยนะครับ พอเราแตกไฟล์ตัวนี้มาเสร็จนะครับ ก็นี่ครับ มันจะได้ไฟล์สองตัวนี้นะครับ อ่า ไฟล์สองตัวนี้เสร็จนะครับ ให้คุณตัดมานะครับ นี่นะครับ อ่า กดรูปตัดตัวบนนะครับ ตัดนะครับ มาเลยนะครับ ตัดมาเสร็จแล้วเข้าที่หน้า เอส ดี card ของคุณเลยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ หาตัวนี้เลย พอคุณได้ตัวนี้เสร็จนะครับ ให้คุณเข้าไปในตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เข้าไปในอันนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเสร็จนี่นะครับ นี่ครับ คุณจะเห็นมาหน้านี้ใช่ไหมครับ คุณวางเลยนะครับ นำไปใช้เหมือนกันทั้งหมดครับ แล้วก็เขียนทับเลยนะครับ รอมันโหลดหน่อยนะครับ แบตก็จะหมดนะครับ ถ้าแบตหมดก่อนนี่ก็ไม่รู้นะครับ ก็น่าจะได้ลงวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ถ้ามันนานแล้วผมก็จะตัดคลิปนะครับ ตัดคลิปไปตอนที่ลงเสร็จเลยนะครับ อ่ะ ลงเสร็จแล้วนะครับ ก็ลงแค่นี้ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คุณสามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับ เข้าเล่น Counter Strike ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดจากบาส ซา่ตารีบันนะครับ